ปั๊ม อ่ามาอีกรอบหนึ่งครับผม ชุดฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพก็ได้แชมป์เรียบร้อยนะครับเป็นทางทาจิกิสถานนะครับ นี่ชนะทางทีมชาติมาเลเซียไปในการดวลจุดโทษสามต่อศูนย์ ในเกมนี่ก็เมามันนะครึ่งหลังนี่ก็มีการยิงกงยิงไกลยิงใกล้ทางทาจิได้ประตูไปด้วยนะครับแต่ว่าล้ำหน้าไปนะครับผมไลแมนเช็คเรียบร้อย วี อาร์ ไม่มีดูจากภาพช้าก็ล้ำจริงๆนะ อ่ามีตัวที่หลุดไปแล้วก็ไปยืนค้ำแบบว่ายืนกลางมุ้งล้ำหน้า ยิงเข้าประตูก็ไลแมนยกก็ตามนั้นนะครับดูจากภาพช้าไม่มีข้อคอรหาใดๆจบเก้าสิบนาทีก็มาดูจุดโทษกัน แล้วก็เป็นทางทาจิกิสถานก็แม่นกว่าครับ นี่ยิงเข้า ต้องบอกว่ายิงเข้า คนที่สองคนที่สามคนที่สี่นะคนแรกยิงไม่เข้าเนี่ยครับ เอ่อจากที่จำได้คนแรกก็เป็นกัปตันทีมของทางทาจิจะเนี่ยจะยิงแบบปานินก้าใส่ผู้รักษาประตูมาเลนะแต่ยิงเบาไปนิดนึงก็ไม่เข้านะส่วนทางมาเลเซียนี่ก็ ยิงไม่เข้า ต้องบอกว่ายิงไม่เข้าไป สามคนเนาะเออยิงไม่เข้าสามคนนะพูดผิดพูดถูกแล้วนี่กู ยิงไม่เข้าสามคนก็ชนะจุดโทษไป สามศูนย์ ครับเท่าที่จำได้ทางมาเลเซียสองคนแรกยิงติดเซฟนะครับ แล้วก็ คนที่สามนี่ก็ยิงชนคานออกไปนะ นี่ก็ตามนี้ก็ถูกแล้วเออ ก็คนที่หนึ่งยิงติดเซฟคนที่สองยิงติดเซฟคนที่สามก็ยิง ชนคานเด้งออกไปแล้วคนที่สี่ของทาจิยิงเข้าก็เป็นสามต่อศูนย์นะครับผมก็ตามนี้แหละ นี่ก็ตอนนี้ที่ดูอยู่ตอนนี้ช่อง เอ เอส พี ถ่ายนะครับก็กำลัง เอ่อรับถ้วยกันนะหมายถึงตอนนี้ก็ ให้รางวัลทั้งสี่ทีมนะผมทีมชาติตรินิแดดทีมชาติไทย ทีมชาติมาเลแล้วก็ทีมชาติทาจิกิสถานครับแชมป์ใน ปี สองพันยี่สิบสอง ทางฟุตบอล ชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับ ก็แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับผม